Unit Flash Sale เจ็ด วันหั่นราคา เรามีเวลาเพียง เจ็ด วันกับดีลด่วนหั่นราคา เฉพาะรายการนี้ค่ะ พบกับโครงการ Knightsbridge Space Rama Nine ที่มาพร้อมกับยูนิตนี้เลยค่ะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด One Bedroom Duo Space ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกล้านเก้าหมื่นบาท แต่ภายในรายการ Unit Flash Sale เจ็ด วัน หั่นราคา รับส่วนลดไปเลยค่ะ หกแสน บาท เหลือเพียงแค่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ Knightsbridge Space Rama Nine Luxury More Space More Function คอนโด สอง ชั้นทั้งโครงการ หนึ่งเดียวใจกลางพระราม เก้า มาพร้อมกับยูนิต หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ห้องแบบ One Bedroom Duo Space โซนการใช้งานเปิดเข้ามาเจอโซนครัวปิด เคาน์เตอร์ built-in ชุดครัว ไปจนถึงโซน living สุดกว้างขวาง ภายในห้องคุณจะเจอกับกระจกบานใหญ่เต็มบาน ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งเหมือนอยู่บ้าน ขึ้นไปดูที่โซนห้องนอนด้านบน ที่มี Walk-in Closet พร้อมโต๊ะเครื่องแป้งถูกใจสาวๆ ที่ชอบแต่งตัวอย่างแน่นอน แถมยังมี built-in ตู้เก็บของที่ซ่อนอยู่ระหว่างขั้นบันได ไว้เก็บของเล็กๆ น้อยๆ ได้อีกด้วยค่ะ โครงการนี้เขามาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางสุดหรู อย่าง Private Business Lounge Sky Panoramic Social Fitness Club อุปกรณ์ครบครัน แบ่งโซนชัดเจน มีทั้งโซน cardio weight training และโยคะ ไปจนถึง Sky Sunlight Onsen The Infinity Sky Pool สระว่ายน้ำไร้ขอบที่สามารถชมวิวเมืองได้อย่างเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะ ทำเลตั้งอยู่บนถนนดินแดง ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที พระราม เก้า ไม่ไกลจากสถานศึกษาและสถานที่ราชการ รอบล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้ามากมาย อย่างเซ็นทรัลพระราม เก้า และฟอร์จูน สำหรับยูนิต หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด One Bedroom Duo Space ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกล้านเก้าหมื่น บาท จองวันนี้ฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์ถึง ห้า รายการ ฟรีค่าส่วนกลางนานถึง สามสิบหก เดือน และส่วนลด on top อีก หนึ่งแสน บาท แต่ภายในรายการ Unit Flash Sale หั่นราคาเหลือเพียงแค่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ลดไปเลยถึง หกแสน บาท หกแสน บาทค่ะ Add Line สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้รีบเลยนะคะ ดีลนี้มีเวลาเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้น และเพิ่มให้อีก รางวัลสำหรับคนจองไว รับเพิ่มไปเลยค่ะ กับบัตรกำนัลจากเซ็นทรัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และเตรียมพบกับโปรโมชั่นดีๆ ได้ในงาน Origin Final Sale ที่ลานแฟชั่นฮอลล์ณศูนย์การค้าสยามพารากอน ในวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ธันวาคมนี้ แล้วกลับมาพบกับรายการ Unit Flash Sale เจ็ด วันหั่นราคาได้ใหม่ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ